เปิดคฤหาสน์เชอรี่เข็มอัปสร คบมา สิบสอง ปีจนเลิก ไม่เคยพาออกสื่อ คบมา สิบสอง ปีจนเลิก ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกที่วางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีในวงการบันเทิง สำหรับเชอรี่เข็มอัปสร สิริสุขะ วิถีชีวิตของสาวคนนี้เรียกว่าสโลว์ไลฟ์อย่างแท้จริง อยู่แบบเรียบง่ายกับงานศิลปะ การออกกำลังกาย ทำงานเพื่อสังคม ซึ่งปัจจุบันสาวเชอรี่รับงานในวงการน้อยลง เพราะผันตัวไปทำงานเพื่อสังคมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างจริงจัง อย่างบ้านของเจ้าตัวนั้นก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นบ้านสาวนักอนุรักษ์ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งยังมีครอบครัวที่อบอุ่น น่ารักอบอุ่นขนาดไหน มาดูกัน หายหน้าจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่เลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาวเชอรี่เข็มอัปสร สิริสุขะ ที่หลายคน อยากรู้นักว่าเธอหายไปไหน ทำอะไรมา และสถานะหัวใจตอนนี้สาวเชอรี่เป็นแบบไหนบ้าง ล่าสุดสาวเชอรี่ได้มาอัปเดตเรื่องนี้ โดยเล่าว่า เชอรี่ เผยว่างานในวงการตอนนี้ยังคงไม่ทิ้ง แต่ไม่ได้เล่นละครมานาน หก ปีแล้ว ส่วนแฟนๆที่คิดถึงคือเร็วๆ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้มาร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญในละครบ้าง ของผู้จัดที่สนิทสนมกัน ไม่ได้มีแพลนในหัวว่าการกลับมาจะเล่นบทไหน แต่ต้องเคาะสนิมหน่อยๆก่อน ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้อยู่ในสถานะโสดมาได้ปีกว่าแล้ว และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามา เพราะเวลาส่วนใหญ่มุ่งให้กับงาน แต่ก็พร้อมเปิดใจสเปคที่อยากได้ก็อยากได้ผู้ชายที่มีศีลห้า และถ้าเป็นคนรักโลกด้วยจะยิ่งดี แต่ถ้าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาแบบจู่โจมก็ขอบาย เพราะอยากเริ่มต้นรู้จักเป็นเพื่อนก่อน และค่อยๆเรียนรู้กันไป